อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ไม่ได้มาทำคลิปบอนี่นานเลยนะครับนี่เพื่อแฟนๆคิดถึงนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองจับ กันแล่นะครับว่าจะมีตัวสวยๆแจ่มๆมากๆนะครับ ไม่รู้มีวอดมากๆนะครับ ลองแล่ไปก่อนครับนี่ ยังยังห้าไม้ก็แล้วนะครับอ่า ตอนนี้เจอวอดแล้วนะครับเจอวอดแล้วนะครับช่องวอด นี่ ไม่เจอตัวนะครับ ตะกร้าลวงไม่ถึงนะครับตายกลับมากเอ้ยตายต่างเปล่าน่าจะไปสะกดแล้ว ว้ามาได้นะครับตัวแล้ว สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ เช็คของก่อนนะครับ อืม ปลาก็ยังมีอยู่ตลอดนะครับเหมือนใครอยากได้แบงค์นี่ถ้าว่าพันนี้ก็โขซ่องลอย แกมคิด สวยตกตัวครับนี่ สมบูรณ์ครบถ้วน อันนี้แมวครับปล่อยรับหลา เดี๋ยวเดี๋ยวลองแล่วอดแถวนี้นะครับเพื่ออย่างเลยตัวเดียวถ้าจับในวอดมันง่ายว้านะครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะครับ นี่ใต้กาเปล่าวันนี้ก็เทสวยนะครับ น่ามีเหมือนกัน อืม จังเสียครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล่สีก่อน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเพีย สีน้ำเงินเปล่า อ่านี่เจอเมียซี่เท่าหนึ่งตัวนะครับ อ่าแบบที่เราตามมา นี่ก็เก็บใส่ขวดไอ้ก้อนครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้ตัวตัวเมียนะครับตัวเล็กแต่ว่าซี่เท่า เดี๋ยวน่าจะมีโคมด้วย นี่เพิ่งสังเกตนะครับนี่วอดแตกตรงนี้ โอ้ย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  <laughs> งูดินนะครับยัดบอม หมักเรือเฮ็ดเนี่ย ไม่ฝือเราไม่ใส่มันมันก็ไม่ใส่เราไปเสีย มีเสียวอยู่ตลอดนะครับ นี่ลองเลยแถวตาข้างแล้วครับ อืม วันนี้แจมลาวครับแหลมเลยครับแหลมเลยครับมาดูครับแหลมมันหรือ โอ้เดี๋ยว พิมพ์นิยมในลาวนะครับนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อืมสมบูรณ์ครบถ้วนด้วยโอ้เดี๋ยวนะไม่เลย นี่ครับ อืมอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในงานี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อยู่ไม่แน่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ไอ้ยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยให้เล่นชัดๆครับนี่ พิมพ์นิยมในลาวกับพิมพ์นิยม เฮ้ยอยู่ยังแนงลูก ตัวนี้เป็นห้านะครับสีน้ำเงิน แก้มแถนข้อเคลือบครับ สวยงามนะครับตัวนี้เก็บถึงไปต่อครับ นี่เดินรอตาข้างไหม อุ้มนี่มาลาวครับนี่โดดมาลาวครับ สีน้ำเงินมากจริงนะครับนี่ อืมแก้มแตนข้อเคลือบลาวครับนี่ โอ้อยู่ในลูก อ่านี่ครับ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็แนงนิดกัน นี่ครับ ไอ้ยะ สีด้วยนะกับตัวนี้ อันนี้เก็บไว้กับใบตอครับนี่ อันนี้ก็ตัวนั้นก็สีน้ำเงินนะครับแก้มเต็นข้อเคลือบ สวยงามเลยครับ ให้มาแล่ตัวนี้เอ้ย แล่ในนี้นะครับเดี๋ยว เอาบรรยากาศก่อนนะครับตอนนี้ อ่า เห็นไหมครับเดี๋ยวบินอยู่วือว่าวือว่า หันยุ่งเบ้ครับ จ้าสวยมากกับมุมนี้ ไม่รู้อ่ะเจ้าของวอดยังมีอยู่เลยไหมนะครับ ค่อยๆหยิกค่อยๆล้อมค่อยๆหยิกค่อยๆล้อม ลุ้นกันครับ ไม่มีแล้ว ตกใจนะครับ น่าจะตกใจตั้งแต่เล่าแรกแล้ว อันนี้ไม่มีไม่เปลือก ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับรอไปตาข้าง ตรงนี้นายังตรงนี้นามีก็ คอย จัดการจับนะครับเดี๋ยว อืม บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ลมเย็นนะครับ อ๋อนี่ครับ วอดเติบเลย ใบใบไผ่ครับ โดนนะครับเรียบร้อย เคลียร์ก่อนนะครับเห็นไหมอ่ะ หานครับไม่รู้สีอะไรสีเงินแล้วครับ ช่วยไม่ช่วยมาลุ้นครับ <laughs> ข้าวเงียบ ทำเกรงไงแต่ว่า ตัวนี้ไม่ไม่ ไม่ก่อยพานนะครับมันช่วยแหละแต่มันไม่เข้าตาผม ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนนายังเราก็คอยจับนี่ ตรงนี้เตะช่วยอ่ะ จับตรงนี้ก่อน อ่าไม่ รวดมันดังเปรี้ยวเลยอ่ะ เมียไป นี่เมียเหลา เมียจังเสียครับ อ๋อนี่เกี้ยวแพ็กมาแล้วกับตัว โอ้โห หลุนวงห้างครับหลุนวงห้างครับโอ้โหโดดบอล อย่างยูนะครับ นี่ อ่า อันนี้ก็ช่วยในระดับนึงนะครับแต่ยังไม่เข้าตา ก็ปล่อยนะครับ ไอ้ตรงนี้วอดแล้วครับ ในหานะ อันนี้เคี้ยว วง วงใหญ่แต่ว่าเกลืองแย้งนะครับ นี่ก็ไม่ไม่พานก็ไม่เอานะครับนี่ขัดจะพอแต่ตัวงามๆพอตัวไม่ช่วยไม่รู้ไปทำไรนะครับปล่อยให้มันได้ขยายพันธุ์เอาโลงมาแล้ว อืม ไอ้ยา ทำไมฮั่งกับตัวนี้ <laughs> โอ้กล้องไม่ค่อยโฟกัส อืม นี่ตัวของเรา จับขึ้นมือเลยครับตรงนี้เกี้ยวแป๊กด้วย อืม ตัวไม้ห้างกับปล่อย ปลามจะกัดกันมากนะครับช่วงนี้ พอปลาทำวอดมั่งไรมั่งครับ แย่งเมียกันตึงกัดกัน เนี่ยลงมาเลยตานี่แล้วครับ อืม ซิมเงินลาวครับนี่น่าจะเกมเต็มกัน อืม หลบเล้าครับ อืมเกมเต็มลาวครับอืม เกมเต็มก็เกือบอีกตัวกันครับนี่ซิมเงิน มากนะครับซิมเงินเกมเต็มก็เกือบอีนี่ อืมพิมพ์นิยมเลยครับนี่ชอบมาครับ อันนี้เก็บใส่ขวดครับเดี๋ยวไปโต๊ะว่างอีเดินตึงนู่นน่าจะได้ไล่ตัวเลย นี่เราว่างเตี๋ยวปลาใส่ขวดนะครับนี่นังนังแล่ถึง เชื่อได้แล้วนะครับไม่เห็นตายนี่ มีวอดนะครับ ก็ยังไม่เห็นจับเลย อืมหาเนี่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสฮึบมาลูก อือหือทีนี้อือเลยครับ จังเสียครับนี่ได้นะกันนะครับได้โพมาตวง โพสีเขียวมาลุ้นวงห้างแล้ว วงห้างช่วยไหม ก็ขึ้นได้นะครับยอดน้ำ ยอดน้ำก็ขึ้นได้แมวนะครับ ร้อย โหลตาค้างเหมือนเดิมอะ อือหือมาลาวครับช่องตัวลาวครับนี่ซีมันไป ไอตัวนึงสมบูรณ์เลยนะครับนี่แก้มเต็มโก้เกือบลาวครับ พิมพ์นิยมพิมพ์นิยมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อืมนี่ งามดิกดิกครับ ซิมเงินมากนะครับนี่ นี่เก็บนะครับเดี๋ยวแล้วไปต่อ ก็ยังไม่เจอแก้มแทนสีเขียวนะครับนี่ เจอแต่แบบสีเขียวธรรมดาไป ไม่รู้นี่จะพบกันไหมนะครับ สีเขียวแก้มแทน หายากเหลือเกิน โอ้โห แต่ตัวนี้โวดมากับนี่เมีย อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเป็น วัตถุดิบหลักเลยโอ้เดี๋ยวจับวัตถุเคสอังมาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวห้าก่อนห้านี่ครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับนี่ แต่ว่าในแก้มแถนก็เครือโพดอย่างแรงครับนี่ตัวเมียครับนี่ อืม ได้ครับ เดี๋ยวเก็บไว้ถึงไปต่อครับเดี๋ยว ก็ยังไม่เจอสีเทายังไม่เจอสีเขียว เจมๆนะครับ ก็อย่างนั้นไป อืมวอดแล้วนะครับอ่าเกี้ยวแพ็กมาแล้วครับตัวนี้ แต่ช่วงเร็วขึ้นได้ครับแหกจะเร็วแล้ว อืมนี่ครับ โอ้เดี๋ยวไม่เห็น อืมนี่สีเขียวนะครับตัวนี้ ห้างแว้งคิด เกมช่วยเลยเด็ดงามเลยอ่ะ แต่ว่าแหกแมวครับ นี่ก็ไม่เจอนะครับ ห้าตัวยากนะครับ น่าจะต้องลงไปตีลึกๆสักนิด อันนี้ปลาที่เราได้มาครับ ก็มีทั้งเมียสีเทาสองตัว เมียสีเขียวแก้มแตนข้อเกือบหนึ่งน้ำเงิน แก้มแตนข้อเกือบสามตัวนะครับถ้าจำไม่ผิด อืมมาแล้วครับ สีเขียวแล้วครับนี่ แต่ยังไม่เจอสีเขียวแก้มแทนนะครับ อ๋อ แรงมันดีครับ อ่า ไม่ปัน ไม่ปันก็คือปล่อยทันทีนะครับไม่ไม่เอาไว้ ให้เขาได้ขยายพันธุ์ในบ่อนี่แหละ นี่หมาลาวครับสีเขียวลาวครับ นี่จับช่องที่ โดนช่องตัวนะครับตรงนี้ ฮ่าตัวนี้ขึ้นได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยตัวนี้ใส่ขวดไว้ได้ครับ แรงดีนะครับปลายังอยู่แม่แหน่งก่อน อ่าไหนเด้อ อืม ส่งดีนะครับนี่ถ้าเอาไม่ได้เคลียร์เอาเลย นานี่วอดนะครับ สีเขียวลาวนะครับ อืมเป็นปลาแหกนะครับนี่เสียดายจัง เดี๋ยวเดินเลยว่าฐานีตะคิด สีเขียวแกมแผ่นข้อเคลือบก็ยังไม่เจอนะครับวันนี้ สีเท่าก็ยังไม่เจอนะครับ หายาก นายสีน้ำเงินแก้มแผ่นพี่ อายาหันวอดกับวอดแตกเลยข้างๆเรา ตรงเนี้ยเอา ใบเม็ดครับ ปลาหวากูไม่กล่าวอยู่ ช่องรามวอดกับตรงนี้ อันนี้เดินจับไปเลยกับเดินบุกไปเลย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลวไปครับ โอ้โหวอดแล้ว <laughs> ไม่รู้ ไม่ทันนะครับตรงนั้นนี่ตาเล่เล่ดีๆครับ สามสี่วอดเลย นี่วอดแล้วนี่นาเรา อืมนั่นน่ะฟง เรียบร้อยครับวันนี้ มันผมเรียกไม่ได้แตกเลือดนะครับ เฮ้ย หาอยากหาเย็น น้ำลึกก็จับยากับน้ำเติ้นก็จับยาก แต่ว่าไม้นี่อย่างเดียวไม้นู่นนะครับไม้เตะไส้กัดเตะเราก็ไปห้าม โตเรากับเดินก็ยากกับบอนู่น ต้องจับยากอย่างแรงนะครับ หัวเศษซ่า อ๋อตัวนี้ครับ เท้า นี่มาแล้วครับตัว สีเขียวแล้วแต่ว่าแก้มไม่เต็ม อืม เดี๋ยวน้องในแถวนี้ ว่ามีวอดเลยไหม มีวอดแล้วกันนี่วอดออกมาแล้ว ปลาไปซะแล้วแต่ว่าว่างเราอีลีลาอยู่ มันจับยากกันนะครับมือเดียวถึงปากกระเชดมันแข็ง คลิปนี้น้ำไม่ค่อยนุกเท่าไหร่นะครับ เดินไปเลยเดินแลกเคร่ง ฮ่า มาไม่ได้เลยแล้วแบบนี้ งั้นวันนี้ผมก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันไหมคลิปหน้าครับเดี๋ยวทำให้ ให้โต้กับรถนี้ เดี๋ยวค่อยมาดักบองดักไรวะครับน่าจะเจอง่ายวะ ตอนนี้เลยแล้วปลาน่าจะจับยากนะครับ วันนี้ก็ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันไหมคลิปหน้า